คุณค่ะ หนูน่ารักกว่า ดูหน้ามัน น่ารักมากค่ะ น่ารักสุดๆสุดในโลก คือมันจะมีวีเจที่ไหนหน้าตาน่ารักได้ขนาดนี้เนอะแม่แบกเนอะแม่น่ารักไหมน่ารักจุ๊บแม่ดู จุ๊บแม่ไม่จุ๊บว่ะวันนี้ไม่จุ๊บโลกไหนครับ โลกจักรวาลจุ๊บแม่เร็วถ้าแม่น่ารักจุ๊บแม่หน่อย มันไม่จุ๊บอ่ะ หน้ามันไม่เอาเลยแม่ครับแม่น่ารักไหมจุ๊บแม่ หน้ามันไม่เอาหนูเลยอ่ะ พี่หน้ามันไม่เอาอะไรหนูเลยตอน แบ็คแบ็คครับ แม่น่ารักไหมน่ารักไว้จามใส่ด้วยไอหมา เอาใหม่ แบ็คแบ็คแม่น่ารักไหมครับน่ารักจุ๊บแม่ จุ๊บแม่เร็ว <laughs> มันโดนฝืนใจมากเลยอะจุ๊บแม่เร็ว จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย ไม่เอา <laughs> หน้าแบบปล่อยเถอะขอร้องจุ๊บเลยจุ๊บยังจุ๊บแม่หน่อย ดูหน้ามันดิ มันไม่เอาเลยแต่แบ็คครับจุ๊บแม่จุ๊บจุ๊บเร็วจุ๊บ จุ๊บหน่อย เรารักกันไม่ใช่เหรอลูก ไม่เอาแล้วตอนนี้ สงสัยต้องให้ของกินกินขนมไหมขนม ขนมจุ๊บจุ๊บขนมจุ๊บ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 แล้วจุ๊บ จุ๊บ มันไม่จุ๊บเลยอะตอนเนี้ย <laughs> มันไม่เอาเลยอะ เฮ้ยดื้อนะเราน่ะ เอาขนมล่อแล้วทำตามเหมือนเจ้าของ เอาไหมคะขายต่อ10 บาทค่ะตัวนี้แถมอาหารให้ด้วย10 บาทขายต่อ F นะคะรีบ F นะคะ ไม่กินค่ะกินแต่ขนมหมา ขนมันนิ่มมากอะ
แล้วยังไงมันเป็นยังไง
มันฟินมากอะมันชอบให้นวดหัว
เขา
<laughs>
อย่างงอนอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละ
พี่แก้วสวัสดีค่ะมากินอะไรได้บ้างคะกินได้แต่อาหารคนที่คลีนที่ไม่ปรุงค่ะ ผักต้มไก่ต้มอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าไก่ปรุงรสกินไม่ได้เลย ผักผลไม้ได้บางอย่างสวัสดีค่ะพี่แก๊ปไม่ชอบให้เกาหัวมากกว่า กินผักด้วยกินฮะนานๆทีกินเหมือนกัน หลับแล้วเนี่ย หมาหลับแล้ว มันอ้อนมากเลยดูดิ โอ้ หลับคามือ บางแก้วชอบกินกล้วยหรอ ฟิน ใช่ หลับแล้ว แบ็คแบ็คเขาชอบกินมะม่วงมันค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวานนะเขาชอบมากเลยของโปรด อ่ะ หมาหรือค้างคาวครับ <laughs> นั่นสิ ให้แม่กินแต่เด็กโตมาเลยชอบ เออทำไมถึงกินกล้วยอ่ะ งงมาก หมากินกล้วยแล้วขนสวย โอเค ตั้งแต่พรุ่งนี้แบ็คแบ็คจะกินกล้วยไปตลอดไป ใช่ มันชอบกินมะม่วงน้ำปลาหวานฮะ แต่ว่ามะม่วงมันอะค่ะ แต่ถ้ามีกลิ่นน้ำปลาหวานนิดนึงจะชอบมาก <laughs> แต่หนูไม่ค่อยให้กินน้ำปลาหวานให้กินแต่มะม่วงอย่างเดียว แต่นานๆทีถึงจะให้กิน เพราะว่ามันเปรี้ยว แล้วก็บางทีมันมันเกินอะไรเงี้ย ไม่รู้มันชอบอ่ะพี่โดน มะม่วงไหมแบ๊กมะม่วงไหม หูไม่พึง ขนม ไงเห็นปะ หูกระดิกเลย กินขนมไหม ขนม ไป กินขนมกัน ดูดูดูเห็นปะ ปฏิกิริยาอย่างนี้เลย เจ้าของกินอะไรถึงสวยคะ อ๋อ ทุกวันนี้ก็คือกินน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็นอนให้ครบ8ชั่วโมง แล้วก็พยายามออกกำลังกายเยอะๆ กินอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะ ก็เลยสวยแบบนี้
ฉันผิดไปแล้ว
เน็ตไอดอลผมเลยคนนี้
นั้นที่พูดอะไรไม่ทันคิ
ขนม ขน
ด
ม
จะขอแก้ตัว
หนูไหม <laughs> หูเด้งเลย ตอบดารามาก อ้าว ใช่ค่ะ ไม่เคยศัลยกรรมมาก่อนค่ะ ที่หน้าเรียวเพราะว่าเอาหน้าไปอังกับความร้อนหน้าก็เลยเรียวแบบนี้ค่ะ ที่ผอมนี่ ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักเลยนะคะ ก็คือออกกำลังกายเอาค่ะ กินผักเยอะๆนอนไวๆใช่ค่ะ กินผักเยอะๆนอนไวๆกินน้ำให้ครบ8แก้วอย่างน้อย2ลิตรต่อวันค่ะ ไง ดูดีมาก <laughs> สวัสดีค่ะ ดูดีสุดๆ ไปลงไปข้างล่าง โอ้ย ก็หนูเป็นดารานี่คะ <laughs>
ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่
สามทุ่มครึ่งไปแล้วนะฮะ อยากเห็นตอนนอนเล่นเกมทั้งวันจังคือน่าจะเมือกๆหน่อยอะค่ะ น่าจะเมือกๆหน่อยอย่าเย่พรุ่งนี้มานะคะหนูจะมา2วันพักวันหนึ่ง2วันพักวันหนึ่งนะคะบอกพี่ๆไว้ก่อน ใช่หนูไม่ค่อยอาบน้ำหรอกนี่เพิ่งอาบน้ำตอนมาไลฟ์นี่แหละอย่าไปบอกใครนะคะจริงๆฉีดน้ำหอมให้หอมๆเอา <laughs> เพื่อที่จะไม่ต้องอาบน้ำ หนูมา2วันพัก1วันนะคะยกเว้นกิจกรรมถ้ากิจกรรมยาวอาจจะมา on เยอะอะไรนะขมคอเลยครับ on 2วันพัก1วันแปลว่าพรุ่งนี้ on อีกวันหนึ่งแล้วค่อยพักนะคะ แต่พรุ่งนี้ต้องไปทำธุระที่ห้างก่อน ค่อยกลับมา on พรุ่งนี้ต้องไป ซื้อของมาจากออนไลน์นะคะแล้วเขาส่งมาผิดไซส์ต้องไปเปลี่ยนพี่รูทสวัสดีค่ะ มาม่วงมันแต่เราปอเปรี้ยว อะไรนะจะแต่งงานตอนไหนตอนนี้อยากโฟกัสเรื่องงานค่ะอ๋อใช่ค่ะอยากโฟกัสเรื่องเรียนก่อนนะคะพอดีว่าแบบ ตอนนี้ก็จะเรียนจบแล้วจ้าพี่รูท ใช่ หนูไม่ได้เปรี้ยวหนูเป็นผู้หญิงหวานหวาน หวานหวานเปรี้ยวๆคือตอนไม่ได้อาบน้ำเท่านั้น เหลืออีก3ตัวเองพี่โดน เจ็บอ่ะเจ็บนิ้วมาก แรงมากเจอกันรับปริญญาเลย3ตัวลูกหมา หมายถึงบอบบิชาเหลือแค่3ตัวสุดท้ายก็จะเรียนจบแล้ว ไม่หวานแล้วมั้งนะไม่เอา แรง อาบนี่อาบก่อนมาไลฟ์แล้วก็ฉีดน้ำหอมหอมมาก อ่ะดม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 หัวได้เพิ่งสระผมเร็วเร็วดมหัวเร็วเพิ่งสระผมเลยนะเนี่ย5 ปีไปเลยไม่ไหว ไม่เห็นได้กลิ่นเลยเหม็น <laughs> ยังไม่ได้กลิ่นเลยบอกเหม็น งง ได้เหรอ ไม่โม้ระวังรังแคกระจายไม่มีอาดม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 ขมคอเลย <laughs> แกล้งหนูอีกแหละ พรุ่งนี้หนูมาเวลาเดิมนะคะห้ามสายห้ามเลทห้ามนอนห้ามมีธุระ โอเคนะ user ผู้น่ารักทุกคน รับทราบ sir yes sir มาฮะ ขอบคุณค่ะพี่